ขณะเดียวกันคุณอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็ได้รับมอบอาหารคุณภาพจากทาง cpf นะคะเพื่อร่วมเป็นกำลังใจให้กับคณะแพทย์และพยาบาลที่ทำหน้าที่ในการต่อสู้กับโควิด สิบเก้า ที่ศูนย์ห่วงใยคนสาครค่ะ
นายอนุทินชาญวีรกูล รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมคณะเดินทางไปตรวจเยี่ยมโรงพยาบาลสนามอบตท่าทราย พร้อมรับมอบผลิตภัณฑ์อาหารคุณภาพเพิ่มเติมอีก หนึ่งพันเจ็ดร้อย แพ็คในโครงการ cpf ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า จากนายสุวิทย์ประภากมล ผู้บริหารอาวุโสธุรกิจสัตว์น้ำครบวงจร cpf ผู้แทนบริษัทณศูนย์ห่วงใยคนสาครอบตท่าทรายก่อนหน้านี้บริษัทได้มอบอาหารพร้อมทานกับข้าวสำเร็จรูป สองหมื่นสามร้อย แพ็คและตู้แช่เย็นให้แก่โรงพยาบาลสนามศูนย์ห่วงใยคนสาครไปแล้ว เก้า แห่ง รวมทั้งสิ้น สองหมื่นสองพันสองร้อย แพ็คและนำตู้แช่เย็นจาก ซี พี Freshmart ให้กับโรงพยาบาลสนาม ห้า แห่ง ได้แก่โรงพยาบาลสมุทรสาคร โรงพยาบาลกระทุ่มแบน ศูนย์วัฒนาแฟคทอรี่ สนามกีฬาจังหวัด และวัดโกรกกราก เพื่อช่วยเก็บรักษาคุณภาพอาหารพร้อมทาน อำนวยความสะดวกให้บุคลากรทางการแพทย์ที่ทุ่มเทเสียสละและบริโภคอาหารดี คุณภาพสูง สะอาดปลอดภัยตลอดเวลานอกจากนี้ cpf ได้มอบอาหารพร้อมทาน หกหมื่นหนึ่งพันสองร้อย แพ็คแก่ สิบห้า โรงพยาบาลของรัฐใน หก จังหวัดพื้นที่ควบคุมสูงสุด ได้แก่จังหวัดสมุทรสาคร สมุทรสงคราม นครปฐม ราชบุรี สุพรรณบุรี และกาญจนบุรี เพื่อเป็นกองหนุนให้ประเทศไทยฝ่าวิกฤตโควิด สิบเก้า ไปได้โดยเร็วทั้งนี้ cpf ปฏิบัติตามนโยบายเครือเจริญโภคภัณฑ์และร่วมสนับสนุนกระทรวงสาธารณสุขเฝ้าระวังและควบคุมการแพร่ระบาดไวรัสโควิด สิบเก้า ระลอกใหม่ ผ่านโครงการ cpf ส่งอาหารจากใจร่วมต้านภัยโควิด สิบเก้า ส่งมอบผลิตภัณฑ์อาหารคุณภาพพร้อมทาน เพื่อเติมกำลังกายและเป็นพลังใจให้แพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์ที่ปฏิบัติภารกิจดูแลผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างเต็มที่
เราพักกันก่อนครู่เดียวนะครับแล้วช่วงหน้ากลับมาจับตาการประชุมกันระหว่างกระทรวงแรงงานและกระทรวงการคลังนะครับเพื่อเคาะรายละเอียดของมาตรการหรือว่าโครงการเรารักกันที่จะช่วยเหลือเยียวยาผู้ประกันตนตามมาตรา
ค่ะ
สามสิบสาม นั่นเองนะครับช่วงหน้าห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
ขอต้อนรับสู่โลกอัจฉริยะกับอิชิตัน ห้าจี
อิชิตัน อยากได้กาแล็กซี่ที่พับได้อ่ะ กาแล็กซี่